สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับครัวอีสานเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ สิมาแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดสู่พ่อแม่พี่น้องนะคะ มื้อนี้ นี่ค่ะปลากดธรรมชาติหอมๆนะคะ เริ่มต้นไปเก็บผักในสวนมาก่อนนะคะ หอมบั่ว แล้วก็ผักอีตู่ลาวนะคะ หรือว่าใบแมงลัก แล้วก็ อั่น หัวสิงไคนะคะ เก็บมาจากสวนผักออร์แกนิกของเราค่ะ จากนั้นเราสิมาตำเครื่องแกงนะคะ ก็สิมีคล้ายคล้ายเครื่องอ่อมนะคะ ก็คืออันเดียวกันเลยแหละค่ะกับเครื่องอ่อมที่เราตำซุมื้อนะคะ มีบักพริก กระเทียม หัวหอม แล้วก็หัวสิงไคนะคะ ตำคือเก่าค่ะ ตำพอหยาบหยาบนะคะ จากนั้นเราก็เอาปลากดที่เราบั้งไว้นะคะ ลงมาใส่หม้อ แล้วก็ตักเครื่องแกงนะคะที่เราตำไว้ บ่ค่อยแหลกปานใดเด้อค่ะ ตำหยาบหยาบก็พอแล้ว มันปวดแขนตำโดนก็ดาย ใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นเราสิปรุงรสก่อนนะคะ ปรุงรสก็มีแค่ปลาแดกนะคะ ผงชูรสค่ะ อันนี้แล้วแต่ไผมักบ่มักนะคะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือเป็นเกลือนะคะ แค่นี้ล่ะค่ะ หรือผู้ใดบ่มักเกลือสิใส่เป็นน้ำปลาแทนก็ได้นะคะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ พอขลุกขลิกเอาไปคั่วมันจั่งบ่ไหม้นะคะ คั่วใส่เครื่องแกงใส่ปลาแดกหอมหอมค่ะ อืม คั่วจนปลาสุกนะคะ ก็มันก็เป็นลักษณะเดียวกันกับการอ่อมล่ะค่ะ เขาถึงเรียกว่าแกงอ่อมนะคะ อ่อมนี่ก็คือสิมีน้ำน้อยน้อยเอาะเจาะนะคะ แต่ว่าแกงนี่สิใส่น้ำหลายนะคะ ซดได้นะคะ แกง นี่ เรา เราคั่วปลา อ๋อปลาสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ หน่อไม้ส้มอันนี้ก็เป็นหน่อไม้ส้มที่เฮ็ดเองนะคะ เฮ็ดใส่ขวดไว้ค่ะ แล้วก็ล้างล้าง ล้างน้ำออกจักหน่อยนะคะ ล้างความเค็มความอันนี้ออกจักหน่อย ความเค็มความส้ม แล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำพอท่วม แล้วแต่เนาะว่าผู้ใดมักซดน้ำหลายหลายหรือว่ามักน้ำเอาะเจาะก็แล้วแต่ เติมเข้าไปค่ะ อันนี้เราเติมแค่พอท่วมนะคะ แล้วก็จูไฟใส่ค่ะพี่น้อง เตาถ่านมันบ่สะใจเราก็ดังฟืนใส่เลยค่ะ ยัดยัดฟืนใส่ ฟดบกบกขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักนะคะที่เราเก็บมาจากสวนของเรานี่ล่ะ ก็คือมีหอมบั่วนะคะ หอมต้นหอมนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ผักอีตู่ลาวหรือว่าใบแมงลักที่เขาเอิ้นกันนะคะ แค่นี้ค่ะ ง่ายง่ายค่ะ อาหารอีสานของบ้านเราก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมตลบอบอวนเลยค่ะ ยามมื้อเช้ามาเฮ็ดแนวกินนะคะ เรียบร้อยค่ะ ลุกขึ้นมาเฮ็ดแนวกินสู่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เรียบร้อยค่ะ มื้อนี้ต้องขอตัวไปก่อน บ้านพี่น้องเฮ็ดแกงอ่อม แกงปลากดเฮ็ดแบบใดลองแชร์มาเบิ่งเด้อจ้า